คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเรา พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ยามยากลำบาก พระเจ้าทรงครอบครองนานาประชาชาติ พระเจ้าทรงประทับบนพระที่นั่งอันบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โดยแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ข้าพงหลายจึงมีวันนี้ วันที่ได้ขอบคุณพระองค์ในแต่ละสถานการณ์ที่ข้าพงหลายได้เผชิญอยู่ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้ข้าพงหลายไว้ด้วยฤทธิเดชอันกอบด้วยพระเมตตาคุณของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า ดูเถิดข้าพงหลายถือกำเนิดมาในความผิดบาปและมารดาตั้งครรภ์ข้าพงหลายในบาป เหตุเพราะความผิดพลาดมาตั้งแต่มนุษย์คู่แรกในสวนเอเดนที่ไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งบาปทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดภายในข้าพงหลายและฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าทุกสรรพสิ่งเป็นของพระองค์ทั้งแผ่นฟ้าเบื้องบนและแผ่นดินเบื้องล่าง และทุกสิ่งที่ข้าพงหลายมีทุกอย่างที่ข้าพงหลายเป็นนั้นทั้งสิ้นเป็นของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายไม่มีอะไรจะเสียไม่มีเลยแม้แต่ค่าจ้างแห่งความบาปของมนุษย์ทุกๆคนพระองค์ก็ทรงไถ่พระองค์ได้ยอมจ่ายราคาเพื่อช่วยให้คนบาปทุกๆคนได้รับความรอดโดยการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมและทรงนำข้าพงหลายให้มีชีวิตใหม่ที่พร้อมอยู่เสมอในการประกาศพระบารมีของพระองค์เพื่อขยายกิจการงานของพระเจ้าโดยปราศจากความกลัวทั้งทางตรงและทางอ้อมทุกๆวันที่เรียกว่าวันนี้พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน